ใส่ฟิลเตอร์ เค อาร์ หก ลงไป ติดไว้กล้องไม่ได้ดู
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ คลิปใหม่จากรายการส่องโลกสัปดาห์นี้ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องน่าสนใจของคนกลุ่มหนึ่งที่ได้รวมตัวก่อตั้งชมรมพิเศษของตนขึ้นมา ท่านผู้ชมครับ เดือนละครั้งทุกๆวันศุกร์สุดท้ายของเดือน คนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีความแตกต่างกันทั้งเพศวัยและสาขาอาชีพ จะต้องเดินทางมาพบปะสังสรรค์เป็นประจำที่ร้านอาหารแห่งนี้ บนชั้นสองของห้องอาหารถูกจองไว้สำหรับการนัดหมายที่มีเป็นประจำ พวกเขาไม่ได้มาทานอาหารเพียงอย่างเดียว หรือประชุมโต๊ะแชร์ เช่นคนกลุ่มอื่นๆ แต่สำหรับกลุ่มคนที่เรียกตนว่าเป็นสมาชิกในชมรมวันศุกร์ นอกจากการพบปะพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน กับเพื่อนฝูงประสาคนรู้ใจกันมาอย่างดีแล้ว สิ่งหนึ่งที่คนกลุ่มนี้ต้องการมาแลกเปลี่ยน คือความประทับใจที่ได้พบผ่านจากการเดินทางท่องเที่ยวในแดนไกล เรื่องราวที่ตนเองได้ประสบพบเห็น และได้บรรจงเก็บบันทึกภาพแห่งความทรงจำเหล่านั้น มาเล่าสู่กันฟังในวงอาหารค่ำ ภาพต่างๆเหล่านี้บางครั้งอาจเป็นภาพที่ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถพบได้ตามปฏิทินประจำปีของบริษัทห้างร้านแห่งใดแห่งหนึ่ง เช่นเดียวกับที่อาจมีบางภาพจะได้ขึ้นแท่นชิงรางวัลจากงานประกวดภาพถ่ายของสมาคมช่างถ่ายภาพประจำปี อีกสักครู่เราจะนำท่านไปรู้จักกับเสี้ยวหนึ่งของชีวิตนักเดินทาง ผู้เพียรแสวงหาเพียงเศษเสี้ยวของเวลา เพื่อถ่ายทอดความทรงจำที่น่าประทับใจ มาเล่าไขสู่กันฟัง โปรดติดตามชมเรื่องน่าอภิรมย์จากชมรมวันศุกร์ในช่วงต่อไป
โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน
ส่องโลกส่องเลน สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นี่คือสมุดรวมภาพที่จัดพิมพ์ขึ้นในการประกวดภาพถ่ายของสมาคมช่างถ่ายภาพสยามคัลเลอร์สไลด์ ซึ่งภาพถ่ายที่ได้รับเกียรติขึ้นหน้าปกสมุดรวมภาพประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือเมื่อปีกลายที่ผ่านมา เป็นภาพชนะการประกวดภาพถ่ายสไลด์นานาชาติครั้งที่ สิบสอง ได้รับรางวัล Best of Show ของประเทศไทยจากผลงานของนายวรนันท์ชัชวาลทิพากรหนึ่งในสมาชิกชมรมวันศุกร์
ไม่ยกมืออย่างเงี้ยคนหนึงเป็นหนึ่งคนหนึงเป็นสองคนหนึงเป็นสาม
ชมรมวันศุกร์เป็นชมรมของคนรักการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจก่อตั้งเมื่อหลายปีก่อนโดยการรวมตัวของกลุ่มช่างภาพทั้งประเภทสมัครเล่นและระดับมืออาชีพ มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นสถานที่พบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ทางเทคนิคของการถ่ายภาพด้วยเครื่องมือและอุปกรณ์แบบต่างๆตลอดจนเป็นสถานที่นัดพบเพื่อนัดหมายในการออกทริปหาประสบการณ์จริงจากการทำงานภาคสนามซึ่งสมาชิกในชมรมจะเป็นผู้กำหนดสถานที่ทำงานครั้งนั้นๆขึ้นเองด้วยความสมัครใจ ทุกปีหรืออย่างน้อยปีละครั้งสมาชิกชมรมวันศุกร์จะร่วมเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก ที่พวกเขาเคยได้ยินได้ฟังมาว่าสถานที่แห่งนั้นๆเป็นสวรรค์ของช่างภาพที่ต้องการแสวงหาประสบการณ์ในชีวิต จากมุมมองไม่ซ้ำใครด้วยรูปแบบชีวิตซึ่งแตกต่างด้วยสีสันแปลกตาจากที่เคยประสบพบมา หลังจากได้มีการประชุมหารือในกลุ่มแล้วเมื่อที่ประชุมสรุปผลว่าครั้งต่อไปจะเดินทางไปบันทึกภาพยังสถานที่ใดแล้วทางชมรมจะมอบหมายให้สมาชิกติดต่อหาผู้มีความชำนาญนำทางไปสู่ที่หมายนั้นๆ สำหรับครั้งนี้สมาชิกในชมรมวันศุกร์ได้เลือกที่จะเดินทางไปบันทึกภาพณเมืองเก่าอันห่างไกลของประเทศจีนซึ่งกล่าวขวัญกันว่าธรรมชาติอันเป็นมรดกของที่แห่งนั้นมีคนต่างชาติเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะดั้นด้นเดินทางไปถึง เนื่องจากเส้นทางไปสู่ชนบทในแผ่นดินจีนยังทุรกันดาร ยากที่นักท่องเที่ยวทั่วไปจะเข้าไปถึงได้ด้วยความสะดวกสบาย แต่ด้วยการประสานงานอย่างดีของหนึ่งในสมาชิกชมรมซึ่งประกอบธุรกิจนำเที่ยวในต่างประเทศอยู่ก่อนแล้ว การเดินทางไปยังเมืองเฉินตูทางเหนือของประเทศจีนครั้งนี้จึงไม่พบกับอุปสรรค คุณเฟ้งผู้บริหารบริษัท เค ซี Travel Service สมาชิกผู้เหนียวแน่นกับชมรมวันศุกร์ได้ช่วยประสานงานล่วงหน้ามาหลายเดือนทั้งยังได้ตระเตรียมมัคคุเทศก์ชาวจีนที่สามารถพูดไทยได้เป็นผู้ประสานงานด้านต่างๆในการเดินทางครั้งนี้ถึงสามนาย เพื่ออำนวยความสะดวกแก่สมาชิกซึ่งบางคนอาจมีความประสงค์ต้องการแยกกลุ่มออกไปหาข้อมูลด้านอื่นๆระหว่างการล่าประสบการณ์ ตามกำหนดการเดินทางที่วางไว้ในวันแรกที่เรามาถึงเมืองเฉินตูคณะทั้งหมดจะนั่งรถโดยสารเดินทางต่อไปยังอำเภอเม่าเซียนซึ่งอยู่ห่างจากเฉินตูไปอีกหลายร้อยกิโลเมตร บนเส้นทางเลียบเขาสายแคบวิ่งลัดเลาะไปตามแม่น้ำซึ่งเกิดจากหิมะละลายจากยอดเขา หมู่บ้านถัดไปที่คณะเราแวะหยุดตั้งอยู่ในเขตเมืองเตี๋ยซี เตี๋ยซีเป็นชื่อของทะเลสาบที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้น้ำในการเพาะปลูก กล่าวกันว่าใต้พื้นทะเลสาบเคยเป็นที่ตั้งเมืองเก่า หลายร้อยปีก่อนจึงได้มีการสร้างหอคอยสูงเพื่อใช้ตรวจดูระดับน้ำในทะเลสาบไว้ด้วย ที่นี่จึงมีนักท่องเที่ยวชาวจีนนิยมแวะหยุดเที่ยวและบันทึกภาพทะเลสาบที่เกิดขึ้นบนภูเขาสูง
แต่ว่าคนไม่เยอะ ตัวเมืองเป็น
เมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เมืองเล็กๆใช่ตัวเมืองไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ชนบทอะไรอย่างเงี้ย เป็นชาวบ้านเลย
ใช่
อันนู้นถ่ายแล้วสวยกว่า
ร้านค้าพื้นเมืองหน้าทะเลสาบเตี๋ยซีส่วนใหญ่จะขายพืชสมุนไพรที่ใช้ปรุงยาบางร้านก็จำหน่ายของป่าซากสัตว์นานาชนิดซึ่งสามารถนำมาปรุงยาได้ ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชนชาติจ้างจะเดินทางมาที่นี่ด้วยรถโดยสารเพื่อนำสินค้ามาขายแก่นักเดินทางที่ผ่านไปมา ข้าวโพดเป็นอาหารหลักของคนบนที่สูงและเป็นเสบียงรองท้องอย่างดีของนักเดินทางทุกระดับ เส้นทางเลียบภูเขาหินสู่อำเภอเม่าเซียนสร้างขึ้นด้วยแรงงานกรรมกร เส้นทางสายนี้จะสามารถเดินทางผ่านไปมาได้ก็เฉพาะในช่วงฤดูแล้งที่ยังไม่มีหิมะปกคลุมเท่านั้น หลังจากเดือนตุลาคมไปแล้วเส้นทางสายนี้จะเป็นอันตรายกับรถที่ผ่านไปมา เนื่องจากอุบัติเหตุหินถล่มมักเกิดได้ง่ายโดยเฉพาะในช่วงที่มีการจราจรหนาแน่นเสียงแตรของรถยนต์ที่ดังก้องหุบเขาสามารถสั่นสะเทือนให้หิมะถล่มจนทำให้ก้อนหินร่วงหล่นลงมาทับรถหรือปิดเส้นทางคมนาคมได้ง่ายมาก แม้ว่าในการเดินทางมาของคณะจะอยู่ในช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วงแต่เส้นทางที่เราผ่านยอดเขาสูงเราก็ได้พบเห็นหิมะก่อตัวเป็นเกล็ดขาวปกคลุมไปทั่วผืนป่า อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากในช่วงเวลาไม่ทันข้ามวันอุณหภูมิอาจเปลี่ยนจาก สิบห้า องศาเซลเซียสลดระดับลงไปถึง ห้า องศา แต่ขณะนี้เรากำลังผจญกับความหนาวเย็นที่ติดลบมากกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียสและจะลดลงไปอีกเมื่อเราเดินทางไปถึงยอดเขา ภูเขาหิมะเป็นประสบการณ์ที่หลายคนในคณะเคยพบเห็นมาก่อนถึงแม้จะไม่มีสีสันใดๆนอกจากความขาวบริสุทธิ์ของทุ่งหิมะสีจัดจ้าน แต่พวกเราก็อดรนทนความต้องการของตนเองไม่ได้ต่างหยิบฉวยกล้องขนาดต่างๆออกจากช่องเก็บในกระเป๋าบันทึกภาพประทับใจที่เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน อันเป็นธรรมชาติที่เกิดมาคู่กับจิ๋วจ้ายโกวทะเลสาบมังกรหยกจุดหมายของการเดินทางในช่วงต่อไป
โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน
เส้นทางสู่จิ๋วจ้ายโกเป็นถนนสายเล็กพาดเลียบทิวเขาที่ตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเกินกว่า หกพัน เมตร คณะเราจึงต้องหยุดพักเป็นระยะเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่เจือจางของท้องถิ่น
รถนะครับรถระวัง
ป่าสนเริ่มผลัดเปลี่ยนสีเปลี่ยนใบกรอบจนดูแดงส้มมันเป็นภาพเฉพาะที่เกิดขึ้นกับจิวจ้ายโกว ในบันไดขั้นแรกๆและต่อจากนี้ไปจะยิ่งพิสดารแปลกตามากขึ้น จนกระทั่งเมื่อเรายิ่งเข้าใกล้สู่ประตูแห่งหุบเขามังกรหยกอันระบือนามของจิวจ้ายโกว การเดินทางสู่ที่สูงทำให้สมาชิกวัยเกษียณอายุผู้หนึ่งปรับตัวไม่ทันเพื่อนๆในชมรมซึ่งประกอบด้วยแพทย์และพยาบาลต่างคนต่างรีบวางกล้องถ่ายภาพของตนเองมาช่วยปฐมพยาบาลเพื่อนร่วมทางจนผู้ป่วยอาการดีขึ้น อาการเจ็บอกหรือเป็นลมจนหน้ามืดไปนั้นเกิดขึ้นได้เสมอกับคนต่างถิ่นที่ชินอยู่กับสภาพอากาศในที่ราบ ผู้ที่จะเดินทางเข้าสู่จิวจ้ายโกวจะต้องใช้เวลาปรับตัวให้ร่างกายปรับสภาพการใช้ออกซิเจนที่เจือจางกว่าปกติเช่นนี้ได้ หิมะที่ก่อตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งตอนกลางคืนจะเริ่มละลายเมื่อพบกับความอุ่นจากเปลวแดด น้ำจากเกล็ดหิมะคืออุปสรรคในการเดินทางช่วงต่อไปจากนี้ ถนนอัดดินเริ่มเป็นโคลนตม มันอาจทำให้เส้นทางสายนี้ไม่อาจผ่านไปได้หลายวันหรืออาจนานนับเดือนจนกว่าจะถึงฤดูร้อนปีหน้า จิวจ้ายโกวเป็นเขตวนอุทยานอนุรักษ์สัตว์ป่าที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจีนได้ชื่อว่าเป็นมรดกทางธรรมชาติของโลกเป็นถิ่นที่อยู่ของสัตว์ป่าซึ่งทางรัฐบาลจีนหวงแหน เป็นเวลานานหลายสิบปีป่าที่สมบูรณ์ของจิวจ้ายโกวจึงถูกปิดเพื่อให้เป็นถิ่นอาศัยแก่หมีแพนด้า ในอดีตทางรัฐบาลจะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเดินทางมาที่จิวจ้ายโกวเนื่องจากรัฐบาลต้องการเก็บรักษาสภาพป่าให้เป็นที่อยู่แก่สัตว์ป่าที่หายากที่สุดของโลก แต่หลังจากที่ได้มีคนภายนอกได้หลุดรอดเดินทางมาค้นพบดินแดนอันน่าอัศจรรย์แห่งนี้แล้ว ชื่อเสียงของจิ๋วจ้ายโกวก็ได้รับการกล่าวถึง ในความหมายของแผ่นดินมหัศจรรย์ถิ่นที่มีภูมิประเทศประหลาดล้ำแปลกตาไม่ซ้ำกับที่ใดๆในโลกจนเป็นที่เลื่องลือของชาวโลกมานานนับปีในฐานะเป็นแผ่นดินในฝันของนักเดินทางทุกคน ทางรัฐบาลจีนรู้ดีว่าจิ๋วจ้ายโกวได้สร้างชื่อเสียงในฐานะแผ่นดินที่มีภูมิทัศน์งดงามที่สุดในโลก จึงได้กำหนดมาตรการวางกฎเกณฑ์ก่อนเปิดประตูมังกรต้อนรับคนแปลกหน้า เร่งพัฒนาเส้นทางสู่จิ๋วจ้ายโกวเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แม้รัฐบาลจีนจะยอมเปิดประตูให้นักท่องเที่ยว แต่มีข้อจำกัดในการเดินทางมาเที่ยวที่จะอนุญาตให้นักเดินทางทุกคนสามารถเข้าสู่พื้นที่เขตอนุรักษ์พิเศษนี้ได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น โดยมีมาตรการเข้มข้นเพื่อจำกัดจำนวนคนเดินทางเข้ามาในพื้นที่พิเศษแห่งนี้ ซึ่งจะต้องขออนุญาตจากทางรัฐบาลผ่านบริษัทนำเที่ยวของประเทศจีนกำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวได้เท่าที่จะอนุญาตให้ได้เท่านั้น ซึ่งจะมีการระบุวันเดินทางเข้าสู่พื้นที่และมีการตรวจนับจำนวนคนเข้าออกอย่างละเอียด เพื่อป้องกันความแออัดที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอันบริสุทธิ์รวมทั้งยังมีมาตรการกำจัดสารพิษและวัตถุปลอมปนที่อาจติดมาจากยานพาหนะหรือผู้เดินทางมาเที่ยวชม ความเข้มงวดรัดกุมเหล่านี้เองจึงทำให้ธรรมชาติของจิ๋วจ้ายโกวสามารถรักษาตนเองอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่ได้จนปัจจุบัน ไม่น่าแปลกใจที่พวกเราทุกคนจะตื่นตะลึงกับความงามซึ่งเกิดขึ้นต่อหน้าขณะนี้ เราได้เดินทางมาถึงดินแดนแห่งสวรรค์ความมหัศจรรย์ของแผ่นดินจีนตอนเหนือ ทะเลสาบที่สงบนิ่งเรียบสนิทจนมองคล้ายผืนกระจกขนาดยักษ์ พื้นน้ำสีครามที่ส่องสะท้อนมวลเม็ดสีแห่งธรรมชาติจากกลีบใบกรอบของป่าที่กำลังเปลี่ยนอารมณ์ ภาพนั้นต่อตัวไปตามแนวคดโค้งของขอบเขานิ่งสงบอยู่ระหว่างผิวน้ำและแนวขอบฟ้าหมดจรด มันคือความเป็นตัวตนของภูผาที่ทอดยาวสยบอยู่กลางวงล้อมของแผ่นวุ้นใสในก้นบึ้งที่บรรจุด้วยชีวิตอีกนับแสนนับล้านซึ่งยังว่ายเวียนไปมา เสียงชัตเตอร์ดังถี่ขึ้นอีกครั้งกบกลืนไปกับเสียงหลากหลายของสายน้ำที่สาดผ่านคลองหินจากแก่งน้ำขั้นบันได สายน้ำเย็นเยือกจนความหนาวสะท้านแผ่ซ่านแต่ช่างภาพหลายคนยังเดินแตกกลุ่มไปหามุมสงบที่เป็นของตนเอง ความคิดสับสนของนักเดินทางกลุ่มหนึ่งจากเมืองสยามหลากหลายกว่าสายน้ำเขาไม่อยากให้ดวงตะวันหลบลับจากที่นี่เร็วเกินไป